พอดีท่านติดต่อมาทีเขาบอกว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่
สวัสดีครับ เส้นทางสีแดงวันพุธที่ เอ่อ
เจ้าอาวาส
ยี่สิบหก มกราคม
เลขานะ
เอ่อพวกเราปั่นจักรยาน
จะไม่อยู่
จากนครสวรรค์ตั้งแต่เวลาประมาณเจ็ด โมงครึ่ง พวกเรามาถึงจุดหมายปลายทางคือกำแพงเพชรในเวลาประมาณ สิบหกจุดสองศูนย์ น ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโล แล้วก็พวกเราก็เข้าที่วัดพระมหาธาตุนะฮะแล้วก็นี่คือพระบรมธาตุนะฮะและนี่ก็เป็นบรรยากาศในขณะที่พวกเราเดินทางมาถึง พวกเราทำเวลาวันนี้ค่อนข้างดีนะฮะระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลที่แรกพวกเราเข้าใจว่าอาจจะมาถึงไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ อย่างเร็วที่สุด นะฮะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นป้ายเส้นทางสีแดงนะฮะที่ มีผู้ที่เขียนให้กำลังใจพวกเรามานะฮะไม่ว่าจะ มาจากจังหวัดต่างๆที่พวกเราผ่านไป นะครับ พี่น้องแสดงที่เห็นถึงความตั้งใจ แล้วก็ความมุ่งมั่นของเราต่างก็เอาใจช่วยพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราให้เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางในทุกจังหวัดที่ผ่านไปพวกเราได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากตำรวจ นะฮะแล้วก็กรอมนนะครับที่ได้ ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแล พวกเรานะฮะ ที่จังหวัดอุทัยธานี นะครับมีปลัดอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่กรอมน มาดูแลพวกเราเป็นอย่างดีแล้วก็ให้การต้อนรับพวกเราแล้วก็พร้อมกับให้กำลังใจพวกเราเป็นการส่วนตัวนะครับว่าขอให้ไปถึงเป้าหมายให้ได้ นี่คือ เวลาเย็นของวันแรกที่พวกเราเข้าสู่ ภาคเหนือนะฮะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับอากาศก็ อบอ้าวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่เป็นคุณกฤษนะฮะแล้วก็ ลุงฉลาดนะฮะ แล้วก็ นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปและนี่ก็เป็นบรรยากาศของแสงแดด เวลาประมาณบ่ายสี่โมงยี่สิบนาที ของวันพุธ ที่เห็นอยู่นี่เป็นน้องยุ่ง อดีตประธานนักศึกษาแล้วก็ลูกดีเด่นแห่งชาติ ยุ่งได้รับรางวัลลูกดีเด่นแห่งชาติปีไหนนะ
เอ่อเมื่อปี เอ่อสองพันห้าร้อยห้าสิบสามครับ
สองห้าสามก็ปีที่แล้วเนาะอ๋อรับรับรางวัลจากใครครับ
ได้แล้ว เอ่อรับจากสมเด็จพระสังฆราชครับ
สมเด็จพระสังฆราชโอ้ยอดเยี่ยมมาก
ครับ
นี่คือหนึ่งในสมาชิกของเส้นทางสีแดง
ครับสู้ๆครับ
นะครับที่ ที่หลายคนกล่าวหาพวกเราว่าเป็นแดงแดงแท้ ไอ้แดงไม่แท้กับโทษที ที่เป็นแดงไม่แท้นะครับ
เราจะปั่นจักรยานไกลแสนไกล เพื่อพบกับ รอยยิ้มของคนเสื้อแดงครับ แค่นี้เราก็ดีใจแล้วครับ ครับผมสู้ๆครับ
เออ แดงแดงเทียมนะฮะหนึ่งในสมาชิกของแดงเทียมคืออดีตประธานนักศึกษาและลูกดีเด่นแห่งชาติได้รับรางวัลจากสมเด็จพระสังฆราชนะฮะนี่คือตัวอย่างของแดงเทียมที่อยู่ในเส้นทางสีแดงนะฮะก็ฝาก พี่น้องแสดงได้ช่วยพิจารณาข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะครับ